เมนูนี้อ้ายทิดพรที่ต้มไก่พี่น้องครับ ต้มไก่ทั้งโต สุกแล้วจะเอามาสับสับ พี่น้องมาเฮ็ดกับแกล้มแม่เพิ่นว่า เอาต้มไก่ จิ้มน้ำจิ้มนี่ละ เตรียมไก่แล้วเฮากะตำเครื่องพี่น้องครับมีกระเทียมพริกไทยเกลือ ค่อยๆตำพี่น้องครับมือหนึ่งไทยมือหนึ่งตำปุ๊บปุ๊บเปียกเปียกอยู่ <laughs> สั่นสะเทือนคัก ว่าจะหาซื้อแนวปั่นละข่อยก็ได้ เครื่องปั่นละพี่น้อง ค่อยๆตำพี่น้องครับ ตำพอละเอียดจักน้อยพี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ลงไปในหม้อไก่ละเอาไก่ตั้งโตพี่น้องครับ บ่ค่อยถนัดปานใดพี่น้อง <laughs> นี่ครับเราก็ ค่อยๆตักนะครับใส่ บ่ค่อยบ่อยดอกโทรศัพท์มันสิตกพี่น้อง แห้งๆอยู่ <laughs> ใส่น้ำไว้ครับสูตรข่อยอิหยังกับน้ำล้างครกเนาะพ่อใหญ่นี่เพิ่นว่า สัญลักษณ์พ่อใหญ่ทิดพรเพิ่นว่า อากาศเปลี่ยนแปลงครับหนาวล่ะรักษาสุขภาพนะพี่น้องเด้อ ขี้มูกกึดละข่อยก็ได้ใส่ซอสฝาเขียวครับซอสปรุงรสซอสถั่วเหลืองลงไป แล้วแต่สูตรไผสูตรไผพี่น้องครับ เนี่ยขาดบ่ได้ซอสหอยนางรมมักคักมักแน่ <laughs> เดือนหนึ่งนี่ หมดพุ่นละ หาปุกพุ่นละเนี่ยใส่ซอสฝาเหลืองครับซอสเจลงไปนำ พอได้ปรุงรสพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เกี่ยวเข่าพี่น้องครับเสียงรถเกี่ยวเข่าเบื้อว่าอยู่ใส่น้ำล้างโคกลงไปพี่น้องครับ มันบ่สกปรกดอกพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเฮ็ดกินกันแบบบ้านๆใส่น้ำลงไปพี่น้องครับน้ำลงไปสักน้อยจักหน่อยค่อยสิไป ต้มได้ปะนี่ ต้มเตาถ่านพี่น้องครับ บ้านนอกบ้านนาเฮา พี่น้องป้องปาย เพิ่นมายาม มาบ้านนี่กินแตะไก่ละ <laughs> สมพอเป็นเก่าเจ้าก็ได้ หายละพี่น้องเนาะนี่ครับ ก่อเตาถ่านถ่าไว้ละเดี๋ยวสิยก ตั้งเตาถ่านหนักที่ได้มือหนึ่งก็ได้ <laughs> ยกมือเดียวมือหนึ่งถ่าย ยังบ่ได้ไปซื้อขา ตั้งกล้องอยู่พี่น้องครับต้องเข้าไปในเมือง ข้บ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิฮอดในเมืองนี่โอ้หลายกิโลอยู่พี่น้องครับ <laughs> ว่าสิไปหาซื้อพุ่นละในห้างพุ่นละ อ่ะปิดฝาไว้เนาะพี่น้องเนาะใส่ไฟบัดนี้ เร่งไฟจักหน่อยพี่น้องครับค่อยๆตัดภาพให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตของคนอีสาน บ่สะดวกสบายคือคนในเมืองพี่น้องครับค่อยๆเบิ่งค่อยๆแนมครับเห็นบ่ เดือดปุ๊บปุ๊บปั๊บโอ้ยหอมพี่น้องครับ เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดกินกันไปพี่น้องเนาะนี่ต้มไก่แล้วก็มาสับเด้พี่น้องครับสับแล้วก็สิ เฮ็ดน้ำจิ้มอู้เผ็ดๆน้ำจิ้มสามรสพี่น้องครับ นี่ว่าสิพริกไปเนี่ย พริกไก่บ่ได้เด้ <laughs> มือเดียว เดี๋ยวมันสิคว่ำ เตาถ่านกับเตาน้อยๆ ต้องปิดฝาไว้ครับ แล้วสิพลิกนั่น เห็นบ่ เปิดมาบ่ได้พลิกไก่แล้ว <laughs> โอ้ย ตั๋วไปคักเนาะ ว่าสิว่าทิดพรเจ้าก็ได้เด้ครับ วิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮามันบ่คือกัน ความสะดวกสบาย ต้นทุนชีวิตมันบ่คือกันพี่น้องครับ ซดน้ำเบิ่ง โอ้ สุดยอดพี่น้องครับ ปรุงบ่ต้องปรุงหลายพี่น้องครับ ปรุงแค่นี้ละ ไก่ก็ซื้ออยู่ห้างละพี่น้องครับ เป็นไก่พันธุ์ สุกง่ายอยู่พี่น้องครับ บ่คือไก่บ้าน ไก่บ้านมันสิสุกยากอยู่ เพราะว่าเนื้อมันสิแข็ง มันแน่นบ่คือกันพี่น้องครับ ปิดฝาไว้บัดนี้ ทิ้งไว้จักหน่อยก็มาเบิ่ง เป็นเนี่ย โอ้โห หอมพี่น้องครับ ค่อยๆ ตัดภาพไปเบิ่งพี่น้องครับ สุกแล้วครับพี่น้องครับ ซิมน้ำเบิ่ง ได้ที่ได้ทาง น้ำก็แซ่บแซ่บพี่น้องครับ ซดแล้วมีแฮง ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องครับ ฝากขอบคุณไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับ สปอนเซอร์ ผู้ให้การสนับสนุนคลิปนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ต้มไก่ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบพ้อกันใหม่ ทุกท่านมีแต่ความสุขเด้อครับ สวัสดีครับ